โอ้หายไปไประจำการประจำโกนเออคอยคอยมีแป้งพิเศษคอยสิโฆษณามื่อนาด <đây> <c oyu> ้อยคอยซีงานโฆษณาแมื่อ่ไม่ซีงานเจ้าเด็วคอยไมจะได้ปัวคือกันแล้วไอสาวสู่มปุยสุ่มปวยคอยบริจาคคำสิวานี้ คอยคอยหมักคอยมักแบบนี้เลยมียังใครมาตึกงากันแน่เจ้างานกันอย่างน้ำตีโได้ลูกได้ผัวกกัย่างได้ด้อกันมาซันเจ้ายังบุท่าหมีบอโอ like OK. okay. right. okay. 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 ้ยนาองอยากได้อยากได้แต่หึงเออหแล้ว่าตรีมราโอยแล้แหงอากาศหนาวสำเนา

ละแสเคียวเขียวไว้ไว้มันชีแล้วะนี่ันละแสนะที่ดองเลยเนาะอืะตอนบา่ายเขากาลก็อยู่ี่เทนี่น่ะเออเปลี่ยนมาี่ไปเรื่อยๆอ่มเพิ่มันเนเม่เิ่มเพิ่ม พี่น้องมาเกี่ยวาเกวันเด้อาหน้าทิมเนี่นี่ทิมงานอกินเกี้ยงสองสี่หกแปดเออเกี่ยวข่าวหน้าสมปูสมปุยอ่าตปาปีุ้บถึกอันนี้แมนไผอันนี้น่ะเข้าเนี่ยเข้าเนี่ย คือเจ้าได้เฮาเล้วมิ่งอยาเจ้าจะ้ได้เสียอาผัวมีใครเอาเอ้ยะเจ้าให้ผัวเออตามวลพี่าหลายคนเกี่ยวเขาเกี่ยวข่าสมาคีละหลายคน nha thầy nha thầy cả đâ, à chi nhát ha nhắng, cả leo nè, chi nhát là bay lên, đấy, bảo mẹ thu bồn lông huyền đấy, con แล้ววาสามไหตอนฮะกระเจ้วมะกอกฮะมันครบมือแล้วเกีวนั่นั้แล้วุนอเลนะอือแกรอทำตะอื่นนี่แล้วช้องชอไหมลูกกินกินปลาทองโก ไม่ยังไงเลย่านแดดสิปานละแสนพี่น้องเอ้ยฮะปันแสนหาเอาแล้วลไปขึ้นรถไปขายให้หันสิทธ์ต่อเลยนี่เอาแต่เจ็ดสิบพันไป่ึงมือ อ้าวผู้นับพันยิ้มอยู่ผู้เดียว <c oughs> เออ